ถึงยังไงอ่ะผมก็เป็นลูกค้า จะรวยหรือจนอ่ะ คุณก็ควรที่จะดูแลใช่ไหมครับ
เยลลี่ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ไม่ต้องห่วงหรอกครับคุณปอ ผมชอบโครงการนี้มาก ยังไงผมก็จะซื้อครับ แต่ผมขอซื้อกับ คุณคนนี้
ผมเหรอครับ
ครับ จริงๆแล้วผมก็มาได้สักพักแล้วล่ะครับ ตอนที่ผมจอดรถอ่ะ ผมเห็นเขาอ่ะดูแลลูกค้าดีมากเลยนะครับ ทางที่แต่งตัวธรรมดาธรรมดาแบบผมเนี่ย คนที่มีใจรักบริการ แล้วก็ไม่เลือกปฏิบัติแบบเขาเนี่ย สมควรที่จะรับค่าคอมมากกว่า เออ แล้วแบบนี้ คุณปอมีอะไรจะขัดข้องไหมครับ
ไม่เลยค่ะ ไม่ขัดข้องอะไรเลยค่ะ ถ้าคุณฟิวยังอยากซื้อบ้านกับทางเราอยู่ ไม่ว่าจะซื้อกับใคร ก็ดีทั้งนั้นค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณพาผมไปดูบ้านตัวอย่างหน่อยนะครับ
ครับ ยินดีอย่างยิ่งเลยครับ รบกวนเชิญทางนี้เลยครับ
เยลลี่ พี่จะทำยังไงกับเราดีเนี่ย พี่เคยเตือนเราแล้วใช่ไหม จำได้หรือเปล่า ลูกค้ามากี่รายเขาก็ไม่เคยซื้อบ้านกับเราเลย เพราะเธอไปดูถูกเขา